ครับพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องกรณีที่ว่า บ้านใกล้เรือนเคียงกันนะครับ ก่อให้เกิดความเดือดร้อนรำคาญกันนะครับ เรามีสิทธิ์ที่จะปฏิบัติการเพื่อยัง ไม่ให้เกิดความเดือดร้อนให้เกิดกับเรา และบางกรณีอาจจะเรียกค่าเสียหายได้นะครับ อย่างเช่นนะครับ เครื่องจักรนะครับ อยู่ใกล้บ้านเรานะครับว่า ผลิตน้ำแข็งมีเสียงดัง ก่อให้เกิดความรำคาญขึ้นมานะครับ หรือว่าการทำข้างนะครับ ว่ามีการใช้น้ำยามีอะไรอะไร ทั้งกลิ่น ทั้งเสียง นะครับ หรือกรณีที่ว่า ปลูกบ้านนะครับ ปิดบังแนวลมก็ดี ปิดบังแสงแดดบ้านเราก็ดีนะครับ เพราะว่าบ้านเนี่ย กฎหมายเขาจะกำหนดไว้นะครับ ว่าจะต้องมีระยะห่างจากรั้วเท่าไหร่ไม่ใช่ว่าคุณมาสร้างบ้านติดรั้วนะครับ แล้วก็ สร้างทีหลังแล้วก็สร้างสูงข่มนะครับ ปิดแสงแดด ปิดลมไม่ให้เข้านะครับ หรือมาทำคันดินกั้นน้ำนะครับ เพื่อไม่ให้น้ำ ไหลเข้าในนาตัวเอง แต่ว่าน้ำเนี่ยเป็นไหลเข้าในนาคนอื่นทำให้นาคนอื่นก็เสียหายก็ดี นะครับ หรือกรณีที่ว่า ไปปลูกบ้านบังหน้าที่ดินคนอื่น ปลูกไปจอดแพ บังหน้าบ้านคนอื่นนะครับ กรณีอย่างนี้นะครับ เป็นการก่อให้เกิดความเดือดร้อนรำคาญนะครับ หรือกรณี เอาศพมาฝังไว้ภายในบริเวณบ้านนะครับห่างกับบ้านข้างเคียงประมาณ10 เมตร นะครับ ถึงแม้ว่าจะได้มีการมาขออนุญาตต่อทางเจ้าหน้าที่เรียบร้อยแล้ว การมาขออนุญาตต่อเจ้าหน้าที่ก็เป็นเพียงที่ว่าไม่ผิดตามพรบสุสานเท่านั้นเองนะครับ ว่าแต่ในกรณีนี้นะครับว่ามันก่อให้เกิดความเดือดร้อนรำคาญ คนนะครับ ว่าคนส่วนใหญ่บางคนเขาก็กลัวผีนะครับแล้วคุณเอาศพมาฝังไว้ในบ้านแล้วมันห่างจากบ้านคนอื่นแค่10 เมตรนะครับ เขาก็ไม่ต้องหลับไม่ต้องนอนนะครับก็กลัวผีเพราะฉะนั้นก็สามารถที่จะ มีการฟ้องศาลเพื่อดำเนินการ ขจัดความเดือดร้อนรำคาญเหล่านั้นได้นะครับและในบางกรณีก็อาจจะเรียก ค่าเสียหายได้นะครับ แต่มีข้อพิจารณานะครับคือ สมมุติว่าบ้านเราเนี่ยมีโรงงานเนี่ยส่งเสียงดังทั้งวันทั้งคืนอย่างเงี้ยนี่มันก็ต้องพิจารณาก่อนว่า โรงงานเขาตั้งก่อนที่คุณจะเข้ามาอยู่ หรือว่าคุณเข้ามาอยู่ก่อนแล้วโรงงานมาสร้างทีหลัง ถ้าคุณมาอยู่ก่อนแล้วโรงงานมาสร้างทีหลังเนี่ยโรงงานคุณก็ต้องรับผิดชอบ แต่ถ้าโรงงานตั้งอยู่ก่อนแล้วเนี่ยแล้วคุณมาอยู่แล้วคุณก็ต้องรู้อยู่แล้ว เหมือนอย่าง คุณไปซื้อบ้านใกล้สนามบินอย่างเงี้ยนะครับ คุณรู้อยู่แล้วว่าสนามบินนะเครื่องบินมันบินขึ้นลงเนี่ยเสียงมันดัง คุณมาซื้อบ้านอยู่แถวนั้นคุณก็ต้องยอมรับในเสียงดังดังที่มันเกิดขึ้น แต่ถ้าเกิดว่าคุณสร้างบ้านก่อนและสนามบินมันมาสร้างที่หลัง นะครับเครื่องบินขึ้นลงอะไรเนี่ยเสียงมันดังเนี่ยก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ แล้วเรามาพบกันนะครับว่าคราวหลังจะพูดเรื่องอะไรยังไงครับสวัสดีครับ